เอ้ย yo ซับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีโปเกมอนอีกหนึ่งตัวเนี่ย จะมาแนะนำ skill ความสามารถ moveset ต่างๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนั่นก็คือ Mega Mewtwo X นั่นเองนะครับผมโปเกมอนตัวนี้ก็จะเป็นสาย All Rounder มีการโจมตีเป็นระยะใกล้นะครับเรามาเริ่มจากการโจมตีปกติหรือว่า Basic Attack นะครับร่างแรกก็จะเป็นมิวทูตัวนี้เลยนะ การโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม Mega Gauge นะครับผม Mega Gauge ก็เป็นหลอดที่อยู่ใต้หลอดเลือดของเรานั่นเองนะฮะ นี่ครับ เป็นหลอดสีน้ำเงินนะครับผม ส่วนการโจมตีปกติของร่าง Mewtwo X เนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวนี้เบื้องต้นกันก่อนเลยนะ Mewtwo X เดี๋ยวผมจะพูดตอนเลเวลห้าอีกทีหนึ่งนะครับ passive ติดตัวก็จะมีชื่อว่า Pressure นะครับผม เมื่อ Mega Gauge เพิ่มขึ้นค่า เอ ที เค Defense เอส พี Defense จะเพิ่มขึ้นด้วยหาก Mega Gauge เต็มตอนเลเวลห้าหรือสูงกว่าเราจะกลายร่างเป็น Mega Mewtwo X จนกว่า gauge จะหมด ระหว่างนี้ค่า เอ ที เค Defense เอส พี Defense และความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ต่อมา move แรกของเราก็จะมีชื่อว่า Confusion นะฮะ ก็จะเป็นการยิงพลังจิตไปแบบนี้นะครับ สร้าง damage แล้วก็ทำให้ติด stun แบบนี้นะ ติด stun ก็แป๊บเดียวนะครับผม ประมาณ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะ และท่าที่สองก็จะมีชื่อว่า Barrier นะครับเมื่อเราใช้งานเราก็จะได้รับเอฟเฟกต์โล่ชั่วขณะ ระหว่างนี้เราจะเคลื่อนที่ไวขึ้นด้วยนะครับผมอ่ะปกติเราเดินแบบนี้นะครับ เราเหาะแบบนี้นะ เมื่อเราใช้โล่ครับอ่ามันจะบินจะเหาะไวขึ้นนิดนึงนะครับผม โอเค และเมื่อเราเลเวลห้า เมื่อ Mega Gauge เต็มเนี่ยเราก็จะกลายร่างเลยทันทีแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เต็มมันก็จะไม่กลายร่างนะ Mega Gauge เนี่ยเราต้องโจมตีใส่มอนฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นนะครับผม โจมตีปกตินะ มันถึงจะเพิ่มนะครับผมถ้าเกิดว่าเราโจมตีใส่มอนป่าแบบนี้นะ มันจะไม่เพิ่มครับผม อ่า แบบนี้เลยนะครับ การโจมตีปกติของร่าง Mewtwo X นะ มันจะฟื้นฟู เอช พี ส่วนหนึ่งจาก damage ที่เราทำได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามา test ตอนกลายร่างเลยนะครับ ดูว่าการโจมตีปกติของร่าง Mew X เนี่ย มันจะฟื้นฟู เอช พี มากสักแค่ไหนนะครับ กลายร่างเรียบร้อย ต่อย ต่อย ก็ฟื้นฟูนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยมันฟื้นฟูไป เจ็ดสิบสอง หน่วยนะฮะ อ่าเจ็ดสิบสอง หน่วยแล้วก็มันเหมือนจะไม่ได้ฟื้นฟูตลอดนะฮะ หรือไม่ก็ฟื้นฟูตลอดนะ น่าจะฟื้นฟูตลอดแต่ว่ามันไม่โชว์ให้เราเห็นนะครับ เลือดมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละนิดนั่นเองนะครับผม ส่วน moveset ที่ผมเลือกมานะก็จะเป็นสายแรกนะ move แรกก็จะเป็น Future Sight นะครับผม Future Sight จะเป็นการดึงเป้าหมายเนี่ยเข้ามาหาตัวเองทำให้ stun แบบนี้นะครับ สร้าง damage ด้วยนะ เป้าหมายที่ติดสถานะล็อกเนี่ยก็จะโดน damage แรงขึ้นนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเราจะทำการสร้าง damage อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะ แบบนี้เลยครับ ปึ๊บ ปึ้ม จะมีการระเบิดตอนเราดึงมาหนึ่งครั้งนะครับผม ดึงเข้าหาตัวแล้วก็ stun จากนั้นเมื่อระยะเวลาถึงจุดที่กำหนดแล้วเนี่ย มันก็จะระเบิดใส่อีกครั้งหนึ่งครับ damage ก็ไม่ค่อยแรงนะ หลักๆเลยก็จะเป็นการดึงเอาศัตรูเนี่ยเข้ามาหาเรานั่นเอง แล้วก็ทำให้ติด stun นะครับ ปกติเนี่ยผมจะโจมตีใส่ไดโนเสาร์ตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบ กว่าๆนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเกรดด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ท่า Future Sight ไป damage ก็จะเพิ่มขึ้นแรงกว่าเดิมด้วยนะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยครับ และเมื่อเราอัปเกรดท่า Future Sight อีกครั้งหนึ่ง มันจะเพิ่มค่า เอ ที เค ชั่วขณะ เมื่อโซนสามเหลี่ยมสร้าง damage แก่เป้าหมาย โซนสามเหลี่ยมเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันหมายถึงอะไรนะ จากการที่เราใช้งาน มันไม่มีโซนสามเหลี่ยมมาเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจนะ ก็คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ ต่อมาเมื่อเราเลเวลเจ็ดผมก็จะอัพเป็น Move Recover มานะครับผม เมื่อเราใช้งานไปนะ เราจะได้รับเอฟเฟกต์โล่ชั่วขณะแบบนี้นะครับ ระหว่างนี้เราจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น และฟื้นฟู เอช พี ส่วนหนึ่งจากการโดนโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง หากได้รับ damage จากฝ่ายตรงข้าม สถานะโล่ก็จะค่อยๆลดลงจนหมดทำให้ cooldown move ทั้งหมดของเราลดลงด้วย และ Mega Gauge จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปหาอินเทเลียนข้างล่างดีกว่านะฮะ มาดูกัน ใช้ไปแล้วครับ โจมตีดิ นี่ครับ เลือดมันจะเพิ่มขึ้นนะ โดนยิงแล้วเลือดมันจะเพิ่มขึ้นจนถึงจุดที่มันเป็นไอ้นั่นน่ะ อุ้ย ตาย เลือดมันจะเพิ่มขึ้นจนถึงจุดสุดระยะของ Move Recover นะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ ก็เหมือนกับว่าเลือดเราไม่ลดนั่นเองนะ จนกว่าโล่อันนี้มันจะหมดนะครับ ดูดิ เลือดไม่ลดนะฮะ ใช้รัวๆเลือดก็ไม่ลดอ่ะ ดูดิครับ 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 โอ้โห อย่างโหด อย่างโหด ใช้รัวๆ <laughs> กูดาวไม่มีนะฮะ อือหือ เมื่อเรากลายร่างแล้วเนี่ย การโจมตีของเราจะไวมากๆเลยนะครับ ทั้งแรงทั้งไวนะ โหดเลยครับผม Mega Mewtwo X นี้นะฮะ สำหรับ Move Recover ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งนะ cooldown ของ Move นี้ก็จะลดลงนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Move Set สายที่สองกันต่อเลยนะครับ สำหรับสายที่สองเมื่อเราเลเวลห้าก็เลือกเป็น Psy Strike มาเลยนะครับผม Psy Strike จะเป็นการยิงคลื่นพลังจิตใส่เป้าหมายแบบนี้นะครับ สร้าง damage ต่อเนื่องและทำให้ slow ขณะยิงพลังจิตเราจะได้รับ damage ลดลง จากนั้นจะทำการยิงลูกบอลพลังจิตอีกครั้ง สร้าง damage แก่เป้าหมายโดยรอบ และทำให้ลอยขึ้นแบบนี้นะครับ ปึ้ม เดี๋ยวผมลองใช้ใส่กลุ่มนกกลุ่มนี้ดูนะครับ ว่ามันจะลอยขึ้นทุกตัวหรือเปล่านะฮะ ปึ้มอ่า โปเกมอนที่มันอยู่ใกล้เคียงเป้าหมายเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นหมดเลยนะครับแบบนี้เลยและเมื่อเราอัปเกรด Side Strike อีกครั้งนึงเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราติด cri จากการโจมตีปกติการโจมตีแบบ boost และการใช้ move ทั้งหมดยกเว้น Unite Move ชั่วขณะหลังจากยิงบอลพลังจิตครั้งที่สองนั่นเองนะครับสายนี้เนี่ยมันจะเพิ่มอัตราการติด cri ให้เรามากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะฮะแต่ว่าจำเป็นต้องอาศัยพวก item ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็เหรียญด้วยนะที่บวกอัตรา critical นะครับมันจะทำให้อัตราการติด cri ของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับและเมื่อเราเลเวลเจ็ดก็เลือกมาเป็น teleport เลยนะครับเมื่อเราใช้งานจะเป็นการ teleport ไปยังทิศทางที่เลือกความเร็วในการเคลื่อนที่และ damage จะเพิ่มขึ้นชั่วขณะและการโจมตีปกติจะเพิ่ม Mega Gauge มากกว่าปกตินะครับผมลองดูกันนะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห Mega Gauge ขึ้นโคตรไวเลยนะฮะถ้าเรากลายร่างแล้วเนี่ย Mega Gauge มันจะไม่เพิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมรอให้ Mega Gauge มันลดจนหมดก่อนนะฮะแล้วมาดูกันว่าโจมตีปกติเนี่ยมันจะขึ้นแค่ไหนนะฮะ ปึ๊บ อ่ามันยังขึ้นไม่ถึงเลือดขีดแรกหลอดแรกนะครับผมถ้าเกิดว่าเรา teleport ไป ปึ๊บมันจะเพิ่มขึ้นประมาณสามเท่าเห็นจะได้นะฮะเวลา teleport อีกครั้งหนึ่งผมว่าน่าจะเต็มเลยนะอ่าเต็มจริงๆด้วยครับผมโอเคประมาณนี้นะครับและเมื่อเราทำการอัปเกรดท่า teleport อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มค่า เอ ที เค ชั่วขณะเมื่อการโจมตีถูกบล็อกโดยโล่พิเศษนะครับไอโล่พิเศษเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเหมือนกับอีกสายหนึ่งเลยนะที่มันบอกว่าโจมตีด้วยสามเหลี่ยมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมและเมื่อเราเลเวลเก้าก็จะได้ Unite Move นะครับ Unite Move ก็จะมีชื่อว่า Infinite Sideburn นะครับเราจะทำการระเบิดพลังจิตใส่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามทุกตัวสร้าง damage รอบพื้นที่ที่ระเบิดทำให้ stun และลดค่า defense ชั่วขณะนะครับลองใช้ดูนะ นี่ ปึ้ม มันจะโดนหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าโปเกมอนมันหยุดเนี่ยมันก็จะโดน damage นะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันเคลื่อนที่แบบนี้นะ damage มันก็จะไม่โดนนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับมันจะมีโอกาสพลาดค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าเกิดว่าอยู่นิ่งๆแบบนี้ก็โดนครับปึ้มใช้ใส่ไดโนเสาร์ตัวนี้ก็ได้นะฮะไดโนเสาร์ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนกับฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะ และสำหรับ skill moveset ต่างๆของ Mewtwo แล้วก็ Mega Mewtwo X ก็จะมีการใช้งานประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ คัด